ดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับsimjung channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ นามสกุลเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงรากเหง้า ว่าเราเป็นใครมาจากไหน บรรพบุรุษคือใครในต่างประเทศ ใช้นามสกุลกันมานานแล้วส่วนในไทย เริ่มในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่6เนื่องจากต้องการจัดระเบียบชื่อให้ ง่ายต่อการทำงานของรัฐรวมถึงปรากฏที่มา ว่าแต่ละคนมาจากไหน บรรพบุรุษเป็นใคร นามสกุลสมัยรัชกาลที่6ได้พระราชทานนามสกุลแก่เหล่าเจ้านายจะเห็นว่า ปรากฏ การใช้ณอยุธยากันในช่วงนี้ รวมไปถึงณจังหวัด ต่างๆ ที่เป็นหัวเมืองสำคัญของประเทศ นอกจากนี้ก็ยังมีนามสกุลสำหรับเหล่าข้าราชการพ่อค้าและอาชีพนั้นๆมากมายซึ่งพระองค์ทรง มีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานให้ โดยแต่ละนามสกุลจะมีคำที่บ่งบอกชัดเจนถึงต้นตอตระกูลนั้นๆ หากเป็นทหารเก่า จะมีคำว่าโยธินหรือ สนีณรงค์ ใน นามสกุลหากเคยรับราชการเกี่ยวกับกรมม้าหรือทหารม้า จะต้องมีคำว่า อัศวะ ถ้าทำงานเกี่ยวกับช้างต้องมีขชาหัตดิ ส่วนผู้มีอาชีพทางการแพทย์ก็จะมีคำว่าวิทย์ หรือเวช หรือแพทย์ เหมือนกับคุณครู ที่มีคำว่าบัณฑิตหรือคุรุ ถ้าเป็นพ่อค้ามีคำว่าวานิชอยู่ด้วยเสมอ เช่น เดียวกับคนที่ทำด้านการเงินที่มีคำว่าธนะประกอบ ทหารเรือก็มีคำว่านาวี นาวิน ชน ชลา ส่วนข้าราชการการสำนึกก็มีคำว่า สวี สเวก ส่วนใครที่ไม่ได้มีอาชีพเกี่ยวกับข้องดังนี้ ก็จะนำชื่อเดิมของบรรพบุรุษ ผสมกับความสำคัญของแต่ละบุคคลตั้งแต่ขึ้น พระราชทานในหนังสือนามสกุลพระราชทานในกรุงสยาม อธิบายไว้ว่า อันหนึ่ง สกุลใดไม่ใช่สกุลเก่าแก่แต่ได้มีความดีเด่นอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ก็จะทรงให้ชื่อเหมือนเดิมของบรรพบุรุษผสมกับความสำคัญ ของแต่ละบุคคล ตั้งชื่อพระราชทานโดย แปลงเอามาจากภาษาเดิมเช่นบัวเป็น โกมุต กมลแดงเป็นโลหิตขาว เป็น เทววัต ดำเป็นนิลอ้วน เป็นภีมะยิ้มเป็นสมิธเล็ก เป็นจุลศรี เป็นสิริ นอกจากนี้ยังมีคำที่ทรงใช้เรียน ให้สำเนียงใกล้คำเดิมอีกเช่น ใช้ประกอบด้วยคำว่าสุนทรเล็งเป็นแสงตีเป็น ตีละใช้เป็นชัย บางทีก็ใช้ชื่อบรรพบุรุษ ต้นตระกูลโดยตรงเช่นบุญนาคเป็นต้น ขณะเดียวกันชาวต่างชาติประเทศอื่นก็มีการแผงคำ ไทยเช่นมิสเตอร์เจมส์วิลเลียม แอนดิก แผงเป็น อาหารติ๊กหรือมิสเตอร์อีริก เซน เยลอซันก็เป็น สวสันเป็นต้น ที่มานามสกุลชาวโคราชหลักฐานสำคัญบ่งชี้ภูมิประเทศถิ่นกำเนิด10ขุนนาง ไฮโซกลุ่มแรกของไทยที่ใช้ราช ทินนามเป็นนามสกุลมีใครบ้าง เส้นทางนามสกุลพระราชทานณอยุธยาถึงประวัติราชกุล กุญชรแห่งวังบ้านหมอ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ อ้าว